สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็พบกับผมนะครับแอดมินกลุ่มผู้อนุรักษ์หมูป่าสายเลือดร้อยและสายเลือดสูงนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ลูกหมูป่านะครับ การซื้อลูกหมูป่า เพราะว่า มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ทักเข้ามาถามผมว่าเราควรจะซื้อลูกหมูป่าแบบไหน ดูยังไง เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะ อธิบายเท่าที่ผมทราบนะครับ ผมถ้ามีตกหล่นตรงไหน ผมขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า ลูกหมูป่าเนี่ยครับ ลูกป้อนเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่า ยากมากครับ ยากมากๆ แต่ก็จะพยายามให้พี่ๆได้ความรู้ไปให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีทั้งรูปทั้งคลิป มาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ว่า มันดูยากแบบไหนยังไงนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องว่าการดูลูกหมูป่าดูแบบไหนนะครับ ผมจะมาขออธิบายเลือดของหมูป่าก่อนนะครับ เราจะแยกเป็น P1 P2 P3 P4 P5 นะครับ สำหรับ P1 ก็คือเอาหมูป่า100นะครับ ผสมกับหมูพื้นฐานหมูบ้าน ก็ให้ลูกออกมาจะเป็นเลือด 50% นะครับ เราจะเรียกว่า ลูกผสมนะครับผม ส่วนถ้าเราได้ลูกผสมมาแล้วเนี่ยเลือด 50 เรามาผสมกับ100นะครับ อีกทีนึงนะครับ ก็จะได้ลูกหมูป่าเลือด 75 นะครับผม ตรงนี้เราก็ยังเรียกลูกผสมอยู่นะครับ พอเราได้เลือด 75 มาแล้วนะครับ เรามาผสมกับเลือด100นะครับผม ก็จะให้ลูกออกมาที่ 87.5 นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเลือดสูงแล้วนะครับ แล้วก็พอเราได้หมูป่าเลือดสูงมานะครับ เราเอามาผสมกับเลือดร้อยอีกทีนะครับ ก็จะเป็น 93.75 ตรงนี้เราจะเรียกว่าสูงมากๆแล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้เลือด 93.75 มาเนี่ยนะครับ เรามาผสมกับเลือดร้อยอีกหนึ่งทีนะครับ ทีนี้เลือดจะ เกือบเต็มร้อยแล้ว แต่เราก็จะเรียกว่าเลือดร้อยนะครับ นี่คือตารางการพัฒนาหมูตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับผม พอพี่ๆทราบถึงเกรดหมูป่าแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรื่องราคานะครับ ผมก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลยนะครับผม ถ้าเป็นลูกผสมนะครับ ก็จะเป็นพวกประมาณราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณราคาหมูชั่งกิโลนะครับผม ก็คืออาจจะ 20 กิโลตัวละ 1,200 อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นหมูป่าเลือดร้อยนะครับผม หมูป่าแท้เลือดร้อยเนี่ย เท่าที่ผม เห็นเลยนะซื้อขายกันตอนนี้เลยนะครับก็อยู่ตัวละ 8,000 บาทขึ้นไปนะครับจนไปถึงตัวละ 15,000 นะครับแต่ก็อาจจะมีที่ถูกกว่านั้นนะครับที่แบบว่าโอเคแบ่งปันกันแต่ไม่เคยเห็นต่ำกว่า 5,000 อันนี้นะครับก็คือราคาของหมูป่าแท้กับหมูป่าลูกผสมนะครับ ก็ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้พวกพี่ๆดูนะครับเป็นคลิป ลูกหมูป่า แท้เลือดร้อยเลยนะครับกับลูกหมูป่า เลือด 87.5 นะครับผม เพิ่งคลอด ได้1วันเหมือนกันเลย เท่ากันเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับความแตกต่างว่ามันแตกต่างแบบไหนยังไงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่กำลังเปิดอยู่นี่นะครับก็เป็น ลูกหมูป่า เลือดร้อยนะครับแม่เลือดร้อยพ่อเลือดร้อยนะครับเป็นหมูป่าแท้ๆเลยนะครับ ผู้พี่ๆลองดูนะครับเดี๋ยวดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เป็นไงครับนี่คือลูกหมูป่าแท้ๆเลยนะครับผู้พี่ๆลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วพวกพี่ๆจำ ลักษณะมันไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ลูกหมูป่า เลือด 87.5 เปรียบเทียบกันครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูหมูป่า เลือด 87.5 ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ออกมา1วันเหมือนกันนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหน ผู้พี่ๆลองสังเกตดูนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมดูไปก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆได้ดูคลิปไปแล้วทั้งเลือดร้อยและเลือด 87.5 มีความแตกต่างไหมครับผู้พี่ๆเห็นความแตกต่างไหมครับ ผมเชื่อว่าในหัวของพวกพี่ๆจะต้องคิดว่ามันแตกต่างกันตรงไหน ครับผมก็เหมือนกัน ถ้าดูอย่างเงี้ยดูยากมากๆนะครับสำหรับลูกหมูป่าเดี๋ยวผมจะขึ้น คู่ให้ดูเลยครับเปรียบเทียบคู่เลย มันดูยากจริงๆนะครับสำหรับลูกหมูป่าผมเลยอยากจะแนะนำพวกพี่ๆอย่างนี้ว่าถ้าพวกพี่ๆคิดจะซื้อลูกหมูป่าลูกป้อนเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ซื้อจากฟาร์มที่เขารับประกันและไว้ใจได้นะครับ เพราะว่ามันเคยเกิดกรณีแบบนี้นะครับ มีคนเอาลูกหมูป่ามาขายสมาชิกในกลุ่มนะครับผม พอสมาชิกในกลุ่มถามว่าหมูป่าตัวเนี้ยแท้ไหม เขาพูดมาคำเดียวนะครับว่าหมูป่าตัวนี้จับจากป่า เขายืนยันคำนี้เลยนะครับ หมูป่าตัวนี้จับจากป่า พอสมาชิกถามว่าพี่มันแท้ไหมรับประกันไหม คนขายพูดมาคำเดียวนะครับ ว่าหมูป่าตัวนี้จับจากป่า พอเอามา ให้ เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ กลายเป็นว่าลูกหมูป่าตัวเนี้ยเป็นลูกหมูป่า ลูกผสมเลือด 75 ประมาณนี้ครับ ไม่ใช่เลือดสูงด้วยนะครับ แล้วทีนี้ราคานะครับ ผมจะบอกเลยว่ามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ระหว่างลูกผสม กับหมูป่าแท้ ฉะนั้นนะครับผู้พี่เวลาจะซื้อลูกหมูป่าถ้าไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์จริงๆ เข้ามาที่กลุ่มนะครับ มาโพสต์ได้เลย ผมอนุมัติทุกโพสต์ที่เกี่ยวกับหมูป่ามาสอบถามได้เลย ผมเชื่อว่าพวกพี่ๆจะได้คำตอบว่าหมูป่าที่พวกพี่ๆจะซื้อแท้หรือเปล่านะครับ ผมไม่อยากให้พวกพี่ๆเสียเวลาในการเลี้ยงหมูป่า แล้วก็เสียเงินนะครับ ถ้าไม่ได้หมูป่าแท้มาเลี้ยงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับ จะ ให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้ผู้พี่ๆเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อลูกหมูป่า นะครับผม สำหรับ ลูกหมูป่าแท้ผมก็ยังต้องบอกว่ามันดูยากมากๆนะครับว่า คือมันต้องอยู่กับมันตลอดนะครับ เราต้องเคยเห็นเราถึงจะจำมันได้ว่า มันเป็นยังไงจริงๆลักษณะของ ลูกหมูป่ากับหมูป่าไม่ต่างกัน กับหมูป่าตัวใหญ่ไม่ต่างกัน ก็คือหางเล็ก โคนหางเล็กนะครับ ผมหางสั้น แล้วก็หูเล็กแนบชิดกะโหลกหลังโก่งกระดกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ยังดูยากอยู่ ผมเลยแนะนำให้พวกพี่ๆนะครับ ที่อยากจะซื้อลูกหมูป่า ไปเห็นจากตรงไหนก็ช่าง ถ่ายรูปมาครับ แล้วเอามาลงในกลุ่ม มาสอบถามได้เลยว่าหมูป่ามันแท้หรือไม่แท้ มันเป็นเลือด สูงไหมหรือเลือดผสมไหม ผมเชื่อว่าสมาชิกในกลุ่มจะให้คำตอบผู้พี่ๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใน description นะครับ สามารถไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สวัสดีครับ